สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ มาเที่ยวที่วังน้ำเขียวนะครับสำหรับที่พักที่เรามาวันนี้นะครับ ก็ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของเรานะครับ ที่นี่นะครับเราเคยมากางเต็นท์หนึ่งครั้งนะครับ ตอนประมาณหนึ่งปีที่แล้วนะครับ ที่พักที่เรามาวันนี้นะครับ ชื่อว่าไร่รวยรินนะครับ ตอนนั้นนะครับก็จะมานะครับก็จะมากางเต็นท์กันกับครอบครัวนะครับ ส่วนทริปนี้นะครับก็ไม่ได้กางเต็นท์นะครับ ช่วงหลังๆนี่นะครับ ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ออกกางเต็นท์นะครับ ก็เลยอุปกรณ์เก็บไว้หมดนะครับ อยู่ที่บ้านสวนก็เลยไม่ได้เอาเตรียมมาด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะพาพี่ๆนะครับ มานอนอยู่ที่รถบ้านนะครับ ของไร่รวยรินนะครับ ส่วนราคานะครับก็จะขึ้นอยู่ที่วันธรรมดาหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์นะครับ พี่ๆนานาทุกท่านนะครับ เข้าไปดูในเพจได้นะครับ ก็มาถึงกันก่อนเวลาครับ ก็มานั่งรอก่อนครับผมเช็คอินที่นี่นะครับ เช็คอินตอนบ่ายสองโมงตรงนะครับ เข้าที่พักนะครับ สำหรับลานกางเต็นท์นะครับของไร่รวยรินนะครับ ก็จะมีทั้งหมดหกลานนะครับลานแรกนะครับก็จะเป็นลานมะขามป้อมนะครับ ส่วนลานต่อมานะครับ ก็จะเป็นลานมะม่วงนะครับ ลานต่อมานะครับก็จะเป็นลานลำไยนะครับ ส่วนลานที่สี่นะครับก็จะเป็นนะครับลานชมพู่นะครับ ลานที่ห้านะครับก็จะเป็นนะครับ ลานมะยมชิดนะครับ ส่วนลานที่หกนะครับก็จะเป็นนางพญาเสือโคร่งนะครับสำหรับค่าบริการต่างๆนะครับ ทางไร่นะครับ นี่เลยนะครับ ค่ากางเต็นท์นะครับต่างๆนะครับ ไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยนะครับ มาแต่ตัวยังได้เลยครับ ก็สำหรับกับข้าวเที่ยงของเราวันนี้นะครับ ก็ขาดไม่ได้เลยนะครับ เมนูส้มตำนะครับ ซื้อนะครับก่อนขึ้นนะครับ ตีนวังน้ำเขียวนะครับ ร้านนี้นะครับอร่อยมากๆนะครับ ก็จะมีไก่ย่างนะครับ ตูดเป็ดต่างๆนะครับ ก็กินข้าวกันก่อนนะครับ ก็หลังจากกินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะพาพี่ๆน้าๆนะครับ เข้าไปรีวิวภายในห้องพักนะครับ ก็เราจองบ้านไว้เป็นรถบ้านนะครับ คันที่หนึ่งนะครับ วันนี้นะครับก็พี่ๆนาๆทุกท่านนักกางเต็นท์นะครับ ก็เยอะเลยนะครับ ขนาดเป็นวันธรรมดานะครับ นี่คนยังเยอะเลยครับ ไปกันครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปรีวิวนะครับ ภายในรถบ้านนะครับ คันนี้นะครับว่าด้านในจะมีอะไรบ้างนะครับ ไปกันครับ สำหรับรถบ้านคันนี้นะครับ ผมจองมาในราคาวันธรรมดานะครับ ในราคา สองพัน บาทนะครับ ส่วนรถหลังนี้นะครับ จะเป็นหลังที่หนึ่งนะครับ อยู่ตรงลานมะขามป้อมนะครับ จะเป็นวิวที่สวยมากเลยนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ วิวนะครับจะมองเห็นทิวเขาฝั่งนู้นเลยนะครับ ถือว่าคันนี้ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับของพี่ๆนะครับสำหรับรถบ้านนะครับ ที่จะมานอนอยู่ที่ไร่รวยรินนะครับ ก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ร่มรื่นครับ ลมก็ค่อนข้างแรงเลยนะครับ ที่นี่นะครับ หน้าๆนะครับ มากันก็อย่าลืมสมอนะครับ เบอร์ใหญ่ๆนะครับ ก็ไปครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูพาไปดูด้านในครับว่าภายในจะมีอะไรบ้างครับสำหรับในตัวรถบ้านนะครับ ก็ด้านในนะครับ ห้ามประกอบอาหารนะครับ ก็เปิดเข้ามานะครับ ก็จะมีด้านหน้านะครับ ก็จะมีแก้วกาแฟนะครับต่างๆนะครับ แก้วน้ำให้เรานะครับ แล้วก็เมนูอาหารนะครับ นี่นะครับ อาหารตามสั่งอาหารจานเดียวนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้เรามีเมนูพิเศษครับที่ไร่ครับ ก็จะเป็นหมูกระทะนะครับ ก็จะมีต่างๆครับ มีตู้เย็น มีไมโครเวฟนะครับ รถบ้านนะครับ ก็จะเป็นห้องแอร์นะครับ ก็จะมีกระติกน้ำร้อนให้นะครับ แล้วก็จะมีนะครับผ้าขนหนูผืนใหญ่ให้สองผืนเลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ก็ไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยนะครับสำหรับที่นี่นะครับ จานชามช้อนมีให้พร้อมเลยนะครับ ก็จะอยู่ภายในรถบ้านนะครับ ส่วนภายในห้องน้ำนะครับ ผมตัวใหญ่ๆเลยนะครับ เข้าไปนะครับ ก็เข้าได้สบายครับ ห้องน้ำไม่มีกลิ่นนะครับ สะอาดครับผม ไปกันครับ เดี๋ยวเราไปเช็คน้ำกันดูครับ ว่าน้ำที่นี่จะแรงไหมอ้าวโอเคครับผมน้ำแรงครับ ก็ด้านข้างก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าต่างๆนะครับ ไปกันครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆนะครับ ที่ไร่รวยรินนะครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงครับผม ช่วงเย็นๆยามเย็นครับ นี่นะครับก็จะเป็นเมนูหมูกระทะของเรานะครับ ก็ในราคาชุดละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ ก็จะมีหมู มีผักต่างๆนะครับ ส่วนเนื้อนะครับ แล้วก็หมูสามชั้นนะครับ อันนี้เราเตรียมมาจากบ้านนะครับ เผื่อๆนะครับ ก็กินกันครับ กับบรรยากาศครับ ยามเย็นครับ ดีมากๆเลยนะครับ คิดว่าฝนจะตกนะครับ แต่ตอนนี้ฝนไม่มาเลยครับ ไม่มีฝนเลย คิดว่าวันนี้ฝนน่าจะลง ไปครับ กินข้าวกันดีกว่าครับ น้ำจิ้มที่นี่นะครับ ก็ถือว่าเด็ดมากๆเลยนะครับ ก็เดินสายกินมาหลายร้านแล้วนะครับ มาเจอที่ไร่รวยรินนะครับ ก็ถือว่าอร่อยเลยแหละครับ ไม่แพ้หนึ่งในโคราชเลยนะครับ ละกันนะครับ ช่วงเย็นนะครับ ก็จะมียุงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ พี่ๆน้าๆนะครับ มากางเต็นท์หรือว่ามารถบ้านนะครับ อย่าลืมติดยากันยุงมานะครับ ค่อนข้างที่จะมียุงนะครับ ตอนหัวค่ำนะครับ ที่นี่นะครับก็จะงดใช้เสียงนะครับ หลังสี่ทุ่มครึ่งนะครับ ก็พักผ่อนครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่ครับ ลุ้นกันครับว่าคืนนี้ว่าฝนจะมาตกไหมครับ เผื่อจะมีทะเลหมอกตอนเช้าให้เราดูนะครับ ช่วงเช้าครับ ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ เมื่อคืนนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนะครับ ฝนลงมานะครับ ตอนช่วงประมาณสักตีสองถึงตีสามนะครับ โอ้โห เปิดประตูออกมานะครับ ก็จะเป็นหมอกฟุ้งๆนะครับ ลอยมาอยู่ที่หน้ารถบ้านของเราเลยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศช่วงเช้านะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนหกโมงครึ่งนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ไปกันครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆช่วงเช้านะครับ ที่ไร่รวยรินนะครับ ตอนนี้นะครับพระอาทิตย์นะครับ ก็กำลังขึ้นนะครับ ไปกันครับ ก็สำหรับอาหารเช้าที่นี่นะครับ ก็จะเป็นเบรคฟาสต์นะครับ นี่นะครับ ในราคานี้นะครับ ก็จะมีอาหารเช้าให้เราด้วยนะครับ ก็มีข้าวต้มนะครับ ไข่นะครับ ฮอทดอกนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยครับผม กับอาหารเช้าช่วงเช้าครับ กับบรรยากาศครับ หมอกฟุ้งๆครับ หน้าที่พักเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ไปกันครับ กินข้าวกันดีกว่าครับผม ไปกันครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้าๆนะครับ ไปดูนะครับ ห้องน้ำนะครับสำหรับโซนมะขามป้อมนะครับ ที่นี่นะครับก็จะมีห้องน้ำนะครับสองโซนนะครับ โซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนด้านบนนะครับ ก็จะแยกชายกับหญิงนะครับ ห้องน้ำนะครับ ช่วงเช้านะครับ นี่นะครับก็โอเคครับผมสะอาดครับผม ห้องน้ำก็จะเป็นชักโครกนะครับ แล้วก็จะแยกชายหญิงนะครับ ชายอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ หัวอยู่ฝั่งผู้หญิงนะครับ ก็จะมีอ่างล้างหน้าอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ที่ล้างภาชนะต่างๆนะครับ น้ำที่นี่ก็ถือว่าแรงอยู่ครับผม ก็สำหรับมากางเต็นท์อยู่ด้านบนนะครับ ก็เข้าห้องน้ำไม่ไกลนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องห้องน้ำนะครับ ที่นี่นะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับก็จะมีปลั๊กไฟให้หลายจุดเลยนะครับ ส่วนที่จอดรถนะครับ สามารถจอดด้านหลังเต็นท์ได้เลยนะครับ บางจุดนะครับ ครับสำหรับทริปนี้ของเรานะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากนะครับ ไร่รวยรินนะครับ วังน้ำเขียวนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ